ดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม เดินดูยางก่อนครับผม ว่ายางเราออกไหมครับผม โอ้ โถ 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 พุ้นน่ะ ปื๊ดโถ <coughs> ไป ไหนต้นไหน อ๋อ ต้นนั้นคือเอียงเนาะบัดนี้เนาะ จังได๋ครับผม ไปยังได ไปยังได ไปดู ไปดู เออ หล่นนะ เอียงโพด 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 โอ้ ยังย้อยแรงอยู่เลยครับผม เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย
ไปดูต้น
ต้นไหนครับผม <coughs> ดูไปเรื่อยๆ ครับผม เอา เบ้า ต้นนี้ออกดีแท้ครับผม พุ้นน่ะ กระโปะเอียงไหลออกข้างเบิดครับผม อื้อหือ ออกดีมากครับผม
ดีมาก
แถวแม่บ้านครับผม แถวแม่บ้านครับผม พูดไม่ได้ครับผม ถ้าเป็นแถวผมเราโดนด่าแล้วครับผม <coughs> ออกไหม ออกไหม
ออก
โอ้ จะเต็มแล้วครับผมนี่ เห็นไหม ดู ดู ดูเนาะ ฮาโถ เอายางขึ้นหน่อยดีครับผม กรีดไว้ตั้งแต่บ่าย 3 ของเมื่อวานครับผม ตอนเช้าก็เดินมาหยอดครับผม หน้านี้เป็นหน้าหนาวแล้วครับผม บึงกาฬก็ตอนนี้ 16-17 องศาครับผม หนาวครับผม หนาวมากครับผม ป๊าด เปลี่ยนโป๊ะ เปลี่ยนโป๊ะครับผม ต้นนะ เต็มครับผม ไหน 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 อย่าเพิ่งเอาออก อย่าเพิ่งเอาออก ป๊าด เบิ่งครับผม สองโป๊ะครับผม เนาะ ยางสองก้อน โอ้ เต็ม เต็ม เต็มครับผม ค่อยๆ ค่อยๆ
นี่มันสิหกครับ เดี๋ยวเทใส่นี้ก่อนนะ
เทใส่ เทใส่
มันจะหกนะ
มันจะหก โอ้ย ยางยังหน่อยกันนะครับผม เอา เบิ่งลูก เบิ่ง
ต้นไม้ค้ำมันน่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ดูต้นนี้ก่อน
ดูดิ ต้นนี้ก็สองก้อนเนี่ย
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน เปลี่ยน
เหล็กไม่ค่อยดี
โอ้ย เต็มครับผม
เหล็กไม่ค่อยดี เหล็ก
ยางเต็มครับผม ออกดีครับ เบิดโถ
กรีดหนึ่งพักสาม
กรีดหนึ่งพักสามครับผม ขี้เกียจกรีดครับผม <coughs> มีธุระทำครับผม นี่ไง ธุระของผมก็ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จนี่ครับผมนี่ ป๊าด ต้นนี้ก็เบิ่งครับผมนะ ต้นนี้ก็ได้สองสามก้อนนะครับผมนี่ อยู่นี่ โอ้ ดูครับผม สุดยอดคักอยู่ครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ